สวัสดีค่ะ สวย แจ้งเตือนหรือไม่ อุ้ย1,400สวัสดีค่ะ
ไวมาก
1,400 1,500 คน เพิ่งตื่น สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเป็นภาษาอีสาน แล้วก็สวัสดีเป็นภาษากลางค่ะ วันนี้มากินข้าวกับทีมงาน
ค่ะใครอยากให้พี่แอนกับพี่บอยจัดกีฬาสีหนูจองเป็นดรัมเมเยอร์แล้วนะคะ สีแดง ตัดชุดไว้เลย ร้านจิราค่ะ ร้านจิราเป็นผู้สนับสนุน
เจอกันหน้าเวค่ะ
ให้ออกประมาณ4 ทุ่มอ่ะ เพราะพี่แอนไลฟ์สดอยู่
ขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกคนค่ะที่ มีตังมาเลี้ยงน้องๆ <laughs> โป๊ะมาก นี่แหม
เออ มายายจะซื้อ
ไม่ถือ
โอเค นี่ซ้อมไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องติดเข็มกลัด นี่
เป็นเข็มกลัด
เขาจะได้รู้ว่า แมน
เต่า อุ้ยน่ารักนะใช่เอานี่ป้า
ใช่
เท่าไหร่คะ
นี่เด็กยาย
ไอ้เต่าใส่
เต่า
แต่ไม่เยอะเด้อ กีฬานี่กีฬาสียาย มีสีเหลืองด้วยเหรอ
เอามีสี ก็นั่นไง แบบหมดเหรอ ว่าละโทรไปเมื่อกี้
นี่อันนี้เลิศอันนี้ ยายจะเจอย ายจวง
นี่
เจ้าหญิงแบงค์นี่ ตีกระมังเหมาะ
เรากินยาหรือยัง
กินแล้วสิ
เออ
กินสองอันก็สิ เฮ้ย ใส่ว่าถอดในทางเนี่ยได้ใส่ไง
เอาลูกไปเล่นน้ำตกด้วย
อันนั้นชอบอันทำกุญแจบ้านท่านหายแล้วค่ะพวงหนึ่ง
ถ้าอันนี้หายอีกไม่พอไปแล้ว
ปะ
เราต้องหาแบบพวงใหญ่
เนี่ยประเด็นน่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ
จะไลฟ์ให้ดู
ยายมันแบบ
ไม่นะมันต้องสิบข้างหน้า
ข้างหน้าหรอ
ข้างหน้าติดแบบนี้ไอ้ความใฝ่ฝัน
ความใฝ่ฝัน
น้องมันพูดว่าอะไรนะ
มืออื่นกว่ามีคนเขาแตกแค่วะ
ย่านรู้สึก
ไม่แบ่งเลย
ดูเต้นนี่เป็นสีพุ่น
โอ้วันนี้ FC จาก เพชรบูรณ์จากที่ไหนใกล้ๆอ่ะ ก็มากันเยอะค่ะ มีคนบอกว่าเราไม่อาบน้ำเมื่อคืน จังเลยจังไปหาเว่าสุพี่น้องฟัง ป้าว่าคอยว่าอาบน้ำ
เซเว่นตาดำลงไปนะ